ไหม โอเค อย่างที่ผมสัญญากับทุกคนไว้ แถวนี้นี่ลุกขึ้นมานี่แจกแน่นอน ทางนู้น ไม่แจก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ
ตอนนี้เขามีรู้หรือยังว่าเราจะแจกอะไร
เขาไม่รู้
ไม่เราเรามีตัวอย่างเรามีตัวอย่างมาให้เขา
ไม่ได้แน่นอน เรามีตัวอย่าง
ใช่ เรามีตัวอย่างมาให้เขาว่าเรามีแจกอะไร
อ่าไหนแจกอะไรโชว์ให้เขาดูซิว่าวันนี้เราจะแจกอะไรให้กับเขา อยู่ไหนล่ะ
อ่ะ นี่ นี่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 
โอ้ มันอยู่ในกระเป๋าอะนะ เอ้า
นี่แสดงว่าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามจริงๆรู้ด้วยว่าคันตูด บอแมนบอแมนนี่ อ่าคือสิ่งที่พวกเราจะแจกจะมีสัญลักษณ์เต้าวาฬและเต้าฉลาม
อ่า
เป็นโลโก้โลโลโก้
โอ้ย
นี่ โลโก้เห็นไหมเห็นไหมนี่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 
บอกเคยแผ่ว นี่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 
นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ พูดได้ว่าลำโพงขวาบ่เมากูเถียงเขาแตก นี่ครับนี่จะเป็นนี่
ใส่กระเมา
มีมีเยอะมากมีเยอะมากที่พวกเราเตรียมเตรียมเตรียมมาแจกในวันนี้โอเค ฮะ กี่ใบลูกเดี๋ยวนะ ประมาณ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
หกเจ็ดหกเจ็ดใบ ไม่ใช่ ทุกคนจะได้ในถุงนี้ทุกใบเลยอุ้ยน้ำลาย อ่ะอ่ะทางนี้ทางนี้แจกเขาไหม
ไม่
ทำไมถึงไม่แจก ทำไมถึงไม่แจกคุณบอกผมมา
คุณดูการแต่งตัวผมในวันนี้อาจจะเสียบในอยู่ในยุคเก้าสิบเขาเสียบในกันแล้วก็
อ่า อ่า อ่าโอเคมีมีมีตรงนี้
ผมตัดผมมาด้วยอ่า
ตรงนี้อ่าแล้วก็มีโอเคแล้วเขาพูดว่าไง
เขาตะโกนบอกผมสวย
นี่ก็บอกคุณว่าสวยเหรอ
ใช่
ผมแจกคนละสิบอัน
เอ้า ไม่ได้ คุณต้องไม่แจกพี่เขาเลย
ไม่ คือในสิ่งที่เขาว่าสวยนี่คือคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาโหเขามองถึงในใจลึกๆมากเลยว่าคุณสวยมั้งแต่ข้างในเลยนะ
ไม่แจก ไม่ให้โดนแบนบล็อกเฟซบล็อกอินสตาแกรมบล็อกทวิตเตอร์
อย่า อย่าเอาอย่าเอาแต่ใจตัวเองสิ
อะ
อย่าเอาแต่ใจมันอยู่บ้านสิ
ทำไม อะไร
นี่มันอยู่งานไม่ได้อยู่บ้าน
คุณเนี่ยเห็นไหมแล้วคราวนี้
อย่ามาเอาแต่ใจตัวเอง
พี่พี่ทางนี้ล่ะพี่พี่ทางนี้
ทางนี้ก็แจกเขาเหมือนกันไปสวยหรือหล่อ
แจกไปเลยแปดสิบอัน
บ่แจก นั่นนี่บ่แจก
เอ้า
กลับบ้านไปเลย อะไรนะ คนละสิบอัน
มีแจกให้เขามันครบเด้อ
อ่ะ อะไร เปลี่ยนสีเก่งเก่งมันกิ่งกา
โอเค
ไม่จริงๆเรามีแจกให้ทุกคนแหละนี่ครับนี่
ใช่ครับผม นี่ไงก็เนี่ยแปดใบแบ่งกัน เอ้า ไม่น่ารักเหรอ
นับกันเลยตัว
เอาสักกันสักกัน
แล้วที่ใบเอาไปสามสองอันเมื่อกี้อยู่ไหน
ติดแล้วหนึ่ง
ได้คนละสิบใบ อ่ะพูดสิ
โอเคทั้งหมด
เดี๋ยวนะนะ
ฮะ
คุณจะมาติดไว้อย่างนี้ไม่ได้คุณต้องติดไว้ตรงนี้
นี่เนี่ยเนี่ย
นี่
คุณรู้ไหมว่า
ออก
เมื่อกี้ผมกำลังจะสั่งเขาทั้งหมดแถวตรงไง
อ่ะ
คุณสั่งเลยทีนี้
โอเค